you <laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่องทุกทิก a n n e l นะครับตอนนี้พี่อุปวิทยานะครับกำลังสอนพี่อุปวิทยาแล้วก็ครูชาไทยนะครับกำลังสอนพี่น้ำฟ้าเดินแบบนะครับอันนี้ครั้งแรกใช่ไ่มเนี่ยเมื่อนี้มัดูเป็นผู้ชายกันหมดไมนดูไข็งดีหน่อยขอใหมีความคิ้วความหวานหน่อยนะครับลองพ่นเป็นฟ้าเปิดปลายเท้า ไม่ไม่เท้าขาเหยียดตรงขาเหยียตรงใช่ครับและที่อเฉพาะของใช่ครับลูกนี้คือโพสที่หนึ่งแล้วโพสที่หอันนี้หนึ่งโพส หนึ่งสายตามตรงสองที่สามตรงแอดหกไว้เลยเแมวท้องด้วยมากไ,ไปแล้วถึง <c oughs> ว่าเราแล้วเ,เราจะเปลี่ยนมาฝั่งนี้แนละ้วก็สไลด์เท้าจะพกไปครับเปิดเปิดเป,ไปิดไฟเท้าจะพกขาตึงครับกขาตึงครับแล้วก็หมอปนถึงว่าเราจะกลับแล้วก็เอาเท้ามาข้างหน้าเออเลิศกกันหนึ่งสองสามก้าครั้งหลังไปหมุน,ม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 น ดีค่ะค <tomato S 1> ุณอะไรคือดีคุีได้เยอายต้องไปเลใยดูว่าดีแค่ดีครับดีเนี่ยจับเงนสวยมากไม่ตายไปคอนนีไ้หอไปต้องรับงานเดินแบบแล้ว Icana, หน <Yes> euh, vale> uh ึ่งสองสามเปลี่ยน้าวเนแ่วเพราะว่าดีาีครับพี่เอไปเก่งบพี่อุ๊เป็นไงบ้างพี่อุเป็นไงพี่น้ำาเป็นไงบ้างครับครั้งแรกดีมากจเดินครั้งแรก เป็นลูกศิษย์ที่ทำได้หัวเร็วพนาการดีมากโอ้ยเซอรไพรสพรุ่งนี้ขึ้นไปจริงๆไปดูนะพรุ่งนี้ที่ฟ้าเดินด้วยเดินด้วยบางกะปิ Family Fashion Week Happy l เซ็ Center อืมโอ้ยดีมากเลยครับเราถึงขั้นเย็นตัาได้ครับยังหัวสองเท้าอยู่หน้าโอเคเลขสองข้าวขึ้นาที่สิไม่ตัวไปคับเดินด้หรอครับ เก่งมากเลยเรียนรู้เร็วมากเลยครับเรียเ้็านเรี้เร็ากครับดีดีครับเรียนรู้เร็วมากเรียนรูเร็วมาก้วก็โพสสวยมากสวยมีววการดิจิ้เอเขามีเจริตพอดีพอดีตอนแรกแข็งมากเหมือนกับผู้ชายพอบอกว่าเปลี่ยนปรับหน่อย เป็นเลยแบบเหมื่อยชีมมากตั้งใจต่อไปนี้จะต้องรับงานเดินแบบกับคู่รักคู่จักไทยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววีใหม่เราไปเดินให้คนป่วยดูแล้วที่พัทราเราจะยกมีน้องเพลงด้วยมีนเรียด้วยเราจะยกตอนเบย์จากกรุงเทพไปเากระนัดกับรองน้ำฟ้าจะปูพรมแดงให้โอ้โหใช่จะเดินเขียจะเดินทำนิ่งนะโพสกันนะหนึ่งสองสามโพสทำแบบเบย์ห่อก่อนกรับเร็วสาเปลี่ยนโพสเร็องสามเปลี่ยนโพด ดับได้ค่ะเดวไปตามโค้นะอรับโคสไปเลยคระบเก่งมากเก่งมากเก่งมากโอเคฝากกดแชร์กด Subscribe ติดตามทุกติ๊กชาแนลด้วยนะครับน like sure> ี่คือการเดินแบบครั้งแรกการซ้อมเดินแบบครั้งแรกของพี่น้ำฟ้านะฮะครั้งแรกเลยนะครับพรุ่งนี้เจอของจริงที่ ตะวันนาที่บางกะปินะคะที่ตะวันนาค่ะที่ห้างตะวันนาบางกะปิตรงข้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะโอเคพูุนี้เจอกับพี่น้ำฟ้าแล้วก็ครูชาไทยพี่อุ๊บนะฮะแล้วก็เห็นมีป้าถอนออป้ารองแล้วก็ลูกของคุณกิกับน้องนิวอีกสองะคะันอ๋อลูกคุณกีทนายโนบิแล้วก็ทนายเอ่อผู้ช่วยทนายปิงอนะค่ะอ๋อโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ฮะค่คะสวัสดีส<า>ครับ